โอเคปิดเองผมปิดเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่ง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 
โอ้ยไม่มันตอบมันตอบมันตอบ
มัน ตอบว่า
มันตอบเป็นไอเนี่ยพอถามปุ๊บมันตึกตักตึกตักเลยอะ
นี่อย่างน้อย
ก็เนี่ยพี่อยู่หน้าประตูเนี่ยการ
หน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงถ่าย
เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมRaDaGuZzอีกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมได้บุคลากรเพิ่มในการล่าท้าผีนะครับจากคราวที่แล้วนะฮะผมลากน้องการนะครับวันนี้ผมมีคุณถอยโจนาธานมาด้วยนะฮะ
ต้อย
<laughs> เอาคุณต้อย
คุณต้อย
นะครับเดี๋ยวเราจะไปหน้างานกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงรอดไม่รอดรอดหรือล่วงเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวดูก่อนให้ดู quest ก่อนมีอะไรบ้าง
โอเค
quest บอยถ่ายรูปผี มีเคลียร์ผีด้วยเคลียร์ผี
เคลียร์ผีด้วยธูปแล้วก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์
จาก smudge stick แล้วบอกว่าผีเป็นประเภทไหนใช่ไหม
โอเคผีชื่อว่า คุณต้อย
อะไร คุณต้อย
เดี๋ยว
ชื่อ รัฐ ใช่ไหมอ่านถูกไหมเนี่ยรัฐเดวิด โอ้ชิต
เฮ้ย บ้านเดิมเหลี่ยมเดิม
ฟาร์มเดิมอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราดูเช็ค map ก่อนไหม
เช็ค map ก่อนมี
map ก่อนเช็ค map ก่อน
map มันมี3ชั้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ไม่ ในวอ
เปิดไฟดิเปิดไฟ
ไฟ เดี๋ยวรีบคุยไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวมันต้องมีคนตาย
ยังหาห้องไม่เจอ
เดี๋ยวต้องมีคนตายสักคนละ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
โอเค ห้องนี้ ปิดไฟได้ไหมปิดไฟข้างนอกหน่อยปิดไฟข้างนอกหน่อยโอเคปิดเองผมปิดเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่ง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 
มันร้อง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 
เขาอยู่ใกล้มาก
มันน่าจะอยู่ที่เดิมในห้องนั้นน่ะห้องที่มันหักเคยหักคอพี่อ่ะ
ไปห้องนี้ห้องนี้เข้าห้องนี้ห้องนี้ก่อน
กูไม่น่าทักทายเลย
พี่ไปเรียกมันมานะพี่ต้อย เฮ้ยห้องนี้เขาอยู่ห้องนี้เขาอยู่ห้องนี้
ห้อง
ไม่ใช่เหรอ
ตั้งกล้องไหมตั้งกล้องไหมตั้งกล้องไหม
ไหนห้องไหน
เดี๋ยวนะ ใช่เขาอยู่ห้องนี้เขาอยู่ห้องนี้
ไหนวะสัญญาณไม่ขึ้น
แต่อุณหภูมิมันแค่2 1นี่คุณต้อยตั้งกล้องตัวนี้เลย คุณต้อยไปไหน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนั้นตรงนั้น
ตรงนี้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 
เนี่ยตรงโต๊ะตรงโต๊ะเนี่ย ตายกล้องมันหันมากด F F F <laughs> หมุนก่อนหมุนก่อน เฮ้ยเสียง
กดคลิกซ้ายหมุนคลิกซ้ายหมุน
น้ำไหลน้ำไหลน้ำไหลการถ่ายรูปน้ำไหลเร็วน้ำสกปรกเร็ว
โอเคเรียบร้อย โอ้สุดยอดนี่ทีมล่าท้าผีของจริง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอะ
โอเคสวยมากเลยคุณต้อยไปเรากลับ
เปิดแล้ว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 เป็นสีเขียวแล้ว
โอเคสีเขียวแล้วไป
ไปออกก่อนออกก่อนปิดไฟปิดไฟ
โอ้โหเมื่อกี้กราฟขึ้นไป8
โห
นั่นน่ะห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
คือเรายังไม่ทำอะไรเลยเขาโกรธเราแล้ว เขาโมโหอะไรเราเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเขาชื่ออะไรนะ
ดูชื่อดิ
เขาชื่อรัฐอ๋อชื่อรัฐชื่อรัฐ
รัฐเดวิด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่มันตอบมันตอบมันตอบ
มัน ตอบว่า
มันตอบเป็นไอเนี่ยพอถามปุ๊บมันตึกตักตึกตักเลย
มันไม่ใช่ตอบแล้ว <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเห็นผีมันเห็นผีอยู่
อะไรอะไร
ห้องนั้นเมื่อกี้
จริงปะเนี่ย
<laughs> กูถอยก่อนแล้ว
จริงปะเนี่ย จริงปะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยทางเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ย เมื่อกี้เห็นเป็นตัวเดินผ่านไปเงาเนี่ยเป็นตัวเลย นี่ไง เฮ้ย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 แม่งร้องแล้ว
โอเคผมออกแล้วผมออกแล้วเฮ้ยอะไรอะไร
ร้องแล้ว
อะไร
<laughs> กูวิ่งคนแรกกูวิ่งคนแรก
อะไร
เอ้ยไม่ถ่ายรูปแล้วไอ้การก็ไม่ถ่ายรูปดิ
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
เมื่อกี้สัญญาณเต็มเลย
เราจะไล่มันไหมเราจะไล่มันด้วยธูปไหม
เราต้องไล่ดิเราต้องไล่ภารกิจจะได้ครบ
พี่ จุดไฟแช็กดิ ต้อยคุณต้อยไปไหนคุณต้อยคุณต้อยคุณต้อย
คุณต้อยแม่งจะวิ่งคุณต้อยจะวิ่งอย่างเดียว
กูอยู่หน้า <laughs> กูอยู่หน้าประตูไว้ก่อน
โอเคเราออกข้างนอกก่อนเราออกข้างนอกก่อนเราออกข้างนอก เรามาจุดอันนี้ก่อน
ไอ้ปิด
พี่ไหนอะพี่ต้อย พี่ต้อยเอากล้องไปด้วยพี่ต้องถ่ายรูปพี่ต้องถ่ายรูป เออเนี่ยเอากล้องไปด้วยเอากล้องไปด้วย
มึงเอาคุ้มเลยนะ
<laughs> เปิดซิงเนี่ยตาแรกเปิดซิงไงเอาให้ครบ
เปิดตีก่อนไปเดี๋ยวเดินตามไปเนี่ยเข้ามาเลย
เดี๋ยวเรายังจุดอันนี้ไม่ได้เลย
ไม่แล้วถ้าเปิด
เสียงเฮ้ยนี่ไม่ได้กันเลยนะ เฮ้ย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 
จริงของจริงอันนี้ของจริงเลย
เฮ้ยหัวใจผมเต้นบึกบักบึกบัก เนี่ย
ผีเด็กผีเด็กกูถ่ายติดไหมติดไหม
ได้ไหมได้ตัวไหมได้ตัวไหม
ไม่รู้มันกดมันต้องกดไม่ทันมันต้องกดคลิกขวาแล้วไปกดคลิกซ้ายยับเลย
ได้รูปไหมได้รูปไหมเช็คดิเช็คดิ
ติดไหมวะ
คน
ว่าไง
ผมอยู่ในบ้าน
เอ้า
ช่วยผมก่อน
อยู่ตรงไหน
อยู่ห้องเดิมห้องเมื่อกี้เลยเข้ามารับหน่อยเข้ามารับหน่อย ส่งคนเข้ารับหน่อยพี่ป๋อง โคตรคนโคตรท้าผี
เออ
เฮ้ยประตูปิดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ประตูปิดเฮ้ยมันล็อกมันล็อกนั่ง
เฮ้ยพัก
อยู่ที่นั่งอยู่ที่นั่งอยู่ที่ นั่งอยู่ที่นั่งอยู่ที่ ใครเจอแล้วถ่ายเลยนะ
มีเสียงเดินอยู่
Come on. Fuck you.
<laughs>
<laughs>
เข้าไปดิเดินเข้าไปลึกๆหน่อยตรงหน้าประตูห้องน้ำอ่ะ
เดวิด are you here?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนี่ถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันติดตูดใครวะเนี่ย
เฮ้ย Holy shit
พอเลิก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 กลับบ้าน
<chuckles> เฮ้ยเรายังเหลืออีกรูปนึงไม่เหรอถ่ายได้เอาไหม
เออเอาดิเอาดิ
เอาไหมเอาไหมอีกทีไหมอีกทีไหม
เออเอาดิเอาอีกทีไปเอาดิเอา
ไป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 
เขากำลังโชว์ตัวเองขึ้นมาเลย
เออ
เข้ามากับผมคนนึงได้ไหม
มันบอกว่ามันต้องเห็นคนเดียว
ไม่ใช่ไงเข้ามาอยู่ตรงนี้ไงอยู่นี่อย่างน้อย
ก็เนี่ยพี่อยู่หน้าประตูเนี่ยการ
ถ้าประตูปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงถ่าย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  ถ่ายได้ปะ
ไม่ถ่ายประตูปิดอยู่ส่องไฟดิส่องไฟ
ก่อนเดี๋ยวก่อน เปิดยังประตูเปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วออกมา
มันห่อใส่หู
ประตูล็อกประตูล็อก
อย่าพึ่ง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 
ประตูล็อก
อย่าเปิดประตูนะอย่าเปิดประตูนะเรียบร้อยลาก่อน
เปิดประตู
ฮ่า โอเคถ่ายศพผมไปเลย <chuckles>
ไหนวะ
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
ไม่ทันเห็นว่ะไปไปไปเลิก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 ช่างมันเถอะ
เฮ้ยถ่ายศพผมยัง
ไม่ต้องถ่ายไม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายศพผมหน่อย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งแค่ใส่หูเหี้ยโคตรน่ากลัว
อย่างน้อยก็มีหลักฐานว่าผมตาย
เออปิดประตู
กดปิดประตูแล้วทุกคน เย
กลับบ้าน้
อ๋อเอ้ยเราเทอร์โมมิเตอร์เราไม่ได้เข้าไปวัดอุณหภูมิตรง10 องศาเซลเซียสอะเสียดาย
วัดแล้ว
วันแล้ววันแล้ว
อ๋ออ๋อเอ้ย